ละครชีวิตรักเรื่อง ลูกเขยหัวทองตอนพิเศษ หลังจากที่คริสแต่งงานกับมะลิก็ย้ายมาอยู่บ้านใกล้กับป้าจี มะลิกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมได้เพียง2 เดือน ก็ตั้งท้องลูกคนแรก เลยต้องออกจากงานมาอยู่บ้าน เพราะคริสขอร้องเธอว่าไม่อยากให้มะลิกับลูกเหนื่อย หญิงสาวท้องโตขึ้นทุกวัน โดยมีคริสคอยดูแลเอาใจใส่อย่างดี ที่รักอยากกินอะไรครับ เดี๋ยวผมทำให้ อะไรก็ได้ค่ะ ลูกเหรอครับ อยากกินอะไร เดี๋ยวพ่อทำให้ คริส ลูกจะพูดได้ยังไง คุณไม่รู้หรอว่าผมมีสายใยพิเศษกับลูก ลูกบอกว่าแม่เขาอยากกินอะไรเขาก็ชอบหมดแหละ จ้าจ้า งั้นทำอะไรง่ายๆฉันก็ได้ค่ะ จ้ะ คริสลงมือทำอาหารง่ายๆให้มะลิกับลูกตามคำขอ คริสเป็นสามีที่ดีมาก แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสามีในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคนเลยก็ว่าได้ มะลิรู้สึกโชคดีมากที่เธอตัดสินใจแต่งงานกับคริส และแล้วก็ถึงวันกำหนดคลอด คริสตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นหน้าลูก ในที่สุดเบบีน้อยก็เกิดมาลืมตาดูโลก ป้าจีดีใจมากที่ได้หลานสาว อุ้มหนูน้อยโรส หรือชื่อจริงว่าละมิตามาไว้ในอ้อมอก หนูโรสของป้า วันคืนผ่านไปอย่างมีความสุข หนูน้อยโรสซุกซนแต่ก็น่ารัก สมเป็นแก้วตาดวงใจของบ้าน ทำให้ป้าจีหมดสิ้นอคติที่มีต่อคริส เพราะคริสได้พิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็นแล้วว่า เขารักหลานสาวของเธอจริงๆ คริสพามะลิกับหนูน้อยโรสกลับมาเที่ยวที่นิวยอร์ก หนูน้อยโรสตื่นเต้นกับการเล่นหิมะครั้งแรกมาก ได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่พ่อกับแม่ของเธอเคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันที่นี่ Daddy คริสอุ้มโรสหน่อย ได้จ้า Mommy มาลีจุ๊บโรสหน่อย ได้จ้า หนูน้อยโรสหัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข ก่อนจะวิ่งเล่นไปกับเพื่อนๆฝรั่ง ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวคนแปลกหน้าหรือตาแปลกสีเลย เพราะพ่อของเธอก็เป็นฝรั่งหัวทองเหมือนกัน คริสโอบกอดมะลิ เฝ้ามองลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาเติบโต เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนพิเศษ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะ เอาใจขนาดนี้อย่าลืมติดตามละครซิมเรื่องใหม่ของพี่ม่อนด้วยนะคะ จะลงให้ดูตอนแรกวันจันทร์นี้ กับชื่อเรื่องคุณชายไร่ส้มค่ะ เป็นเรื่องราวของสาวห้าวเมืองกรุง กับหนุ่มไร่เมืองเหนือ ท่ามกลางเรื่องราววุ่นๆน่ารักน่ารักและทิวทัศน์สวยงามของป่าเขา ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ